สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมามัดเชือกรองเท้าแบบวิ่งออกกำลังกายนะคะ มัดแบบให้แน่นนะคะ มัดปมสองปมนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ มัดไว้ด้านข้างนะคะ แล้วเราก็ยัดเชือกนะคะ เชือกรองเท้า ไว้ด้านข้างรองเท้านะคะ ยัดลงไปลึกๆเลยค่ะ นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีมัดเชือกรองเท้า วิ่งออกกำลังกาย โดยที่ไม่ต้องมีโบให้รุงรังนะคะ ง่ายมากค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ